สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามารวมชมวิวทิวทัศน์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เราไปเดินด้วยกัน เดินชมวิวทิวทัศน์กันค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีผู้หญิงยืนก็เลยอยู่ได้ เที่ยวด้วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า พาเดินเที่ยวก่อนเพื่อนๆเดินแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามาเที่ยว Amsterdam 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 เที่ยว Amsterdam กันตอนบ่ายๆบ่ค่อยมีคนแล้วค่ะ ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม คนถึงจะหลาย ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนเพื่อนๆ พอดีบ่มีผู้หญิงยืน เลยบ่เป็น เออมันคง เพราะหน้าตาเราตกใจ เรา จะช่วย เราจะไปถามว่าจะไปถึง เราจะพานางไป ว่า จังเว้าอันฝรั่งเว้ากัน เว้าบ่เป็นพี่น้อง มีคนเบิ่งเอาบ่เนาะพี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง พี่น้องเบิ่งเพื่อนจ้า โอเคคน อันเบิ่งบ้านหลังนี้พี่น้อง หน้าต่างสีแดงนะคะ สวยบ่จ้าสวยบ่ อันแถวบ้าน Amsterdam ทาง Amsterdam ผู้ใดก็เฮ็ดเรือนน้อยก็สิจอดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องข้างบ้าน บ่มีแล้วติเพราะว่าทางอัน ค่าจอดแพง รถหรือว่าจะเป็นเรือเนาะ เข้าไปอัน ทางสาธารณะที่เขามีบริการที่ว่าซั่นว่าซั่นบ่แพง ถ้ามีรถก็ค่าจอดก็แพงเนาะ มีเรือค่าจอดแพง บ่มีจะดีกว่าเนาะจ้ะเนาะเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เรือ ค่อยอยู่ใกล้บ้านเรา บ้าน ตังค์ ร้านช้อปปิ้ง ร้านอาหาร เนาะ สวนกันถ่ายบ่ทันกันพี่น้อง ถ่ายบ่ทันเรือสวนกันเรือสวน เดี๋ยวจะพาย่างใต้สะพาน กันไป บ่เคยบ่ได้มาฟังจักเทื่อเลยค่ะครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกที่มาเลย แต่เป็นว่ามีเรือผ่านมาเนาะ เป็นยูทูบเบอร์ต้องขยันดีกว่าเนาะ ขยันขยันไม่ดีแดดออกแดด แดดที่ไหนหนาวแต่ว่าแดดที่แบบ แดด เนี่ยของที่ทางไปใต้ ไปเบิ่ง ครั้งแรกที่มาหม้องนี้จ้ะเพื่อนจ๋า <laughs> อยู่ฮอลแลนด์สิเป็น อัน10กว่าปีแล้วจ้ะจะสิ20ปีแล้ว อันยังบ่เคยมาฟังนี่จักเที่ยเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นว่านี่อุโมงค์ ทางบกคือโรงแรม อัน เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีพวกต่าง ว่า นี่บ่แม่นบ่มีมาเลยจ้ะ แล้วห้องงาน แต่ห้องงาน